ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันที่ 9 ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดวันที่ 9 นั้น จะเป็นคนที่เจ้าความคิด บ่งบอกถึงความเป็นนักอนุรักษ์นิยม ความเป็นนักคิดนักปราชญ์ เป็นคนที่เคร่งขรึมสุภาพและขี้อาย แต่อาจจะมีความวิตกกังวล เป็นคนที่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตในโลกค่อนข้างมาก เป็นคนที่เห็นว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องประหลาด และจะเห็นว่าการทำงานนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทุ่มเท เป็นสิ่งที่น่าที่จะต้องเอาจริงเอาจัง คนที่เกิดวันที่ 9 นั้นมักจะมีพรสวรรค์ในบางสิ่งบางอย่าง ที่พออธิบายหรือพูดกับใครแล้วค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย แต่เป็นคนที่อธิบายแล้วค่อนข้างจะดูเป็นจริงเป็นจังไม่ค่อยมีมุกตลกกับเขามากนัก ปกติคนที่เกิดวันที่ 9 จะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ถ้าหากมีคนมาคุยด้วยแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งมาขอคำแนะนำมาขอความช่วยเหลือแล้ว ก็จะเท่ากับว่าคนที่เกิดวันที่ 9 นั้นจะรับมาเป็นภาระให้ตัวเองจะต้องคอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมกราคม ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมกราคมนั้น มักจะเป็นคนที่มีความรู้ความคิดที่ดีเยี่ยม เป็นคนที่ฉลาดทันคน แต่คนคนนี้ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเก็บความรู้สึกหรือเก็บความเก่งของตัวเองเอาไว้เลย เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ฉลาดเก่งและเยี่ยมยอด ชอบเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ล่วงหน้า และอาจจะถูกหมั่นไส้หรือถูกนินทาอยู่บ่อยๆ แต่ก็มักจะเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เป็นคนที่รักความสะดวกสบาย ชอบฟุ้งเฟ้อสุรุ่ยสุร่าย แต่เป็นคนที่ทำงานหาเงินได้เก่ง แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเก็บออมมากนัก คนที่เกิดในวันนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นคนที่รู้อยู่แก่ใจว่าหากมีคนมาหา ควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของชู้สาวที่อาจจะทำให้เกิดชื่อเสียงก็อาจเป็นไปได้ แต่เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อได้เป็นอย่างดี แต่มักจะจุกจิกจู้จี้บ้างเป็นบางครั้ง คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมีนาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมีนาคมนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่รักสงบ เป็นคนที่ไม่ค่อยทะเยอทะยานเกินตัวมากนัก จะไต่เต้าจากการงานไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสโลดโผนเหมือนกับคนอื่นมากเท่าไหร่นะ เป็นคนที่รักงานเดินทาง รักการศิลปะ เป็นคนที่มีความรู้หลายด้าน และเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เป็นอย่างดี คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนเมษายน คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนเมษายนนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไป จะมีศัตรูของตัวเองค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของความรักและความชื่นชมก็สามารถที่จะชื่นชมตัวเองได้มากกว่าใคร แต่ก็สนใจใคร่ที่จะรู้งานและยอมรับความสามารถของคนอื่นที่เก่งกว่าในลักษณะที่โดดเด่นกว่าใครๆอย่างเห็นได้ชัด คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนพฤษภาคม คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นคนที่มักจะเป็นคนที่มีความคาดหวังสูง เป็นคนที่พยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ หรือกลุยทางให้ตัวเองนั้นสมปรารถนา เป็นคนที่ชอบหาเหตุผลจากคนอื่น แต่มักไม่ค่อยจะทำตาม เป็นคนที่มีลักษณะเปิดเผยโดดเด่น แต่ในใจแล้วมักจะปิดกั้นในเรื่องของความรักหรือความหวังดีจากผู้คนอื่นเป็นอย่างมาก มักจะเป็นคนที่เพื่อนน้อย ไม่ค่อยให้ความสนใจกับใครๆมากนัก คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมิถุนายน คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมิถุนายนนั้น ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีสติปัญญาดี ฉลาดหลักแหลมรอบรู้ แต่มักจะมีปัญหาชีวิตในเรื่องของความรักชู้สาวและกามอารมณ์ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนมิถุนายน จะมีประสบการณ์ด้วยตนเอง แต่ไม่ค่อยจะเชื่อถือใครมากเป็นพิเศษ เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส หากอยู่ไกลบ้านเกิดก็จะยิ่งดวงดีมากขึ้น คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกรกฎาคมนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคู่รัก มักจะอยู่กับที่ มักจะมีความเป็นอยู่ที่เหนือคนอื่น แต่ในจิตใจนั้นไม่ค่อยจะเป็นสุขเอาซะเลย เป็นคนที่ทะเยอทะยานไม่มีที่สิ้นสุด จะมีการเดินทางไกลก็จะช่วยเยียวยาความคิดความรู้สึกของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้มาก คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนสิงหาคม ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 9 ของเดือนสิงหาคมนั้น เป็นคนที่เอาแน่เอานอนกับชีวิตไม่ค่อยได้ แต่ก็เป็นคนที่ฉลาดปัญญาดีมั่นใจในตนเองมากเป็นพิเศษ เป็นคนที่ชอบเคี่ยวเข็ญคนรอบข้างให้ตามใจในทุกเรื่อง แต่ก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี แต่ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของความรักและในเรื่องของชู้สาวเป็นพิเศษ คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกันยายน ลักษณะโดยทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนกันยายนนั้น มักจะมีความคิดหรือมีกำลังกายกำลังใจในการผลักดันที่จะให้ชีวิตของตัวเองนั้นก้าวหน้าโดดเด่นเหนืออยู่คนอื่น เป็นคนที่มักจะมีจิตใจกระวนกระวาย เป็นคนที่จุกจิกน่ารำคาญในบางเรื่อง เป็นคนที่ไม่เอาไหนไม่ใส่ใจในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่ชอบ แต่เป็นคนที่เอาแต่ใจค่อนข้างที่จะมากทีเดียว แต่การเอาแต่ใจของเขานั้น หากเขาคิดและหวังดีกับใคร เขาก็จะมีน้ำใจกับคนคนนั้นมากเลยทีเดียว คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนตุลาคม ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนตุลาคมนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานเป็นรูปแบบมีระเบียบวิถีที่ชัดเจน มีความมั่นคงในชีวิต และเป็นคนที่มีความหวังถึงความก้าวหน้าอย่างมั่นคง คนที่เกิดในวันที่ 9 เดือนตุลาคมนั้น มักจะมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอยู่เสมอ แต่บางครั้งมักจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ในบางเรื่อง ใจดีเอื้อเฟื้อ แต่มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจุกจิกพอสมควร คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนพฤศจิกายน ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนพฤศจิกายนนั้น มักจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการเอาแต่ใจที่จะทำให้ชีวิตนั้นสูญเสียหรือพังทลายได้ง่าย แต่ก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมีสติปัญญาหลักแหลมในการแก้ไขสถานการณ์ได้เฉพาะหน้าได้เก่งมาก เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ชอบเดินทางไกลหรืออาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนพฤศจิกายน คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนธันวาคม ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนธันวาคมนั้น ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่เดินทางไม่หยุดนิ่ง เดินทางไกลบ่อยๆ การงานก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทาง และมักจะมีความรักมากมายหลายครั้ง คนที่เกิดในวันที่ 9 ในเดือนธันวาคม มักจะมีศัตรูที่ก็คือเป็นศัตรูกับตัวเอง แต่ไม่เป็นอันตรายมากนัก ยังสามารถที่จะควบคุมความประพฤติตัวเองได้อยู่ และเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นได้ดีมาก